สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง
Secret
About J
M ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัญชนิกาพิกุลทองนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจเล่ค่ะ
ส่วนเรานะคะ ชื่อนางสาววชิราพรกันขาย ชื่อเล่นชื่อว่าเหมียวค่ะ เราเกิดวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ เดือนมกราคมปี สองห้าสี่หก ค่ะ เกิดที่ลำปางนี่ค่ะ
ค่ะ ส่วนเรานะคะ เกิดวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ เกิดลำปางเหมือนกันค่ะ ค่ะ น้ำหนักนะคะ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ
น้ำหนักของเรานะคะ สามสิบแปด ค่ะ นิดเดียว ส่วนสูงก็แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เองค่ะ นิสัยส่วนตัวของเรานะคะ จะเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย ตอนแรกๆอาจจะแบบอาจจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดแบบได้สนิทกันแล้วอ่ะ จะพูดเยอะแบบเยอะมากๆเลยค่ะ
ส่วนนิสัยของเรานะคะ ก็คือเป็นคนที่ถ้าไม่รู้จักจะเงียบมากเลยนะคะ แต่ถ้ารู้จักกันแล้วก็จะพูดมากเช่นเดียวกับเหมียวนะคะ
ใช่ไหมคะจบมาอยากทำอาชีพอะไรคะอาชีพที่ใฝ่ฝันนะคะ
เอ่อส่วนตัวนะคะใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ก็จะเป็นทหารตำรวจนะคะ แต่ว่าพอเรียนมาได้สักพักหนึ่งแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้แล้วค่ะ ก็เลยจะตั้งไว้ที่ว่าเป็นพนักงานทั่วไปหรือพนักงานออฟฟิศค่ะ แล้วส่วนเหมียวล่ะคะ อยากเป็นอะไร
ส่วน ส่วนส่วนเรานะคะ ตอนแรกๆก็อยากเป็นตำรวจเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยากคิดอยู่ค่ะว่าอยากเป็นตำรวจธุรการ
เจเล่คะ
คะ
มีสเปคในฝันในความคิดไหมคะ
โอ้โหเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าสเปคในฝันของเรานะคะเขาบอกเลยค่ะคือจีมินค่ะ แต่ก็ได้แค่ฝันค่ะ
โอ้โหกลับมาก่อนค่ะ กลับมาก่อน กลับมาก่อน กลับมาก่อน
จีมินล่ะค่ะ แล้วคุณเหมียวล่ะคะ
สเปคในฝันของเรานะคะ ถามว่าฝันก็ฝันค่ะ ฝันจริงๆเลยค่ะ อยากได้พระเอกซีรีส์วายค่ะ ถับสูง ขาว นั่นแหละค่ะ
สอบตก
ทุกคนอาจจะคิดเหมือนกันใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ คุณเหมียวคะ คติประจำใจของคุณเหมียวมีว่าอะไรเหรอคะ
คติประจำใจนะคะ ชีวิตมันสั้นค่ะ จะทำอะไรเราต้องชัดเจนค่ะ แล้วของเจเล่ล่ะคะ
ของเรานะคะคือมุ่งหวังตั้งใจทำให้สำเร็จค่ะ
สวัสดีค่ะแปด
แปด ค่ะ คลิปนี้นะคะ พวกเราจะทำขึ้นเพื่อ
ทำให้เพื่อนๆและคนดูรู้จักพวกเราสองคนมากยิ่งขึ้นค่ะ
คลิปหน้าหรือคลิปต่อไปนะคะ พวกเราจะทำอะไรนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์และ
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ